สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งโอ้มาดูคันแรงครับ ซีรีส์ขนมันนะฮะ โน่ โอ้แรงจริงเหรอ ลูกพี่ <laughs> โอ้อยู่จนได้ครับ โอ้แรงจริง โอ้แรงจริงเลยพี่ แม่แกมาขุดตรงนี้ไว้เมื่อกี้ ได้เฉยอะ โอ้ แม่ แรงจริงครับคันนี้ เดี๋ยวเอารถไถดันก่อน ในเที่ยวที่สองครับวันนี้ เกือบเสร็จแล้วครับน่าจะพรุ่งนี้นะ ข้างหน้าข้างบนไม่ชนบ่ โว้นิดเดียวไปแล้ว ถอยหลังก่อนนะพี่ถอยหลังก่อน เด็กริดถอยนิดนึงเออ พอรถไถจะดันอ่ะ เออ โอ้ โอ้ทำไมไม่เอานะอาลาโน โอ้แรงแรงแรง กันได้ลูกพี่ โอ้ โอ้แรงจริงๆครับ โอ้ทางนี้รับเสียงไม่ได้ด้วย ไม่มาดันทางตรงนู้นหน่อยให้มันสะอาดหน่อยหน่อยตรงนู้นมันขี้เหร่อะ
กลับไม่ได้ค่อยๆดันทางที่ดินออกก่อนเดี๋ยวดันรถขึ้นก่อน
ลองทำทางใหม่ก่อน เนี่ยตรงเนี้ยทางตรงเนี้ย อ๋อเออเนี่ยมาทางนี้แหละ โอ้ เฮ้ยไปได้เฉยอ่ะ <laughs> โอ้โคตรแรง เนี่ยเสียงโทรศัพท์นี่รับไม่ได้อยู่แล้วไปได้เฉยอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มารับเลยว่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์คันขาวอ่ะมารับ
โอ้ตีให้อื่นบ้างเนี่ยเมื่อกี้รถมันไม่ถึง เนี่ยตะแกรงหน้ามันเบี้ยวหมดแล้ว ฮะ โมไปเวะตรงนั้นครับ เวะมองนี้มาได้ นี่ต้องสาวเจนไปด้วยนะ <laughs> ไปขายมันทุกที <laughs> เดี๋ยวไปดูทางขึ้นนะโอ้เดินไปไม่ทันล็อก รถไปเร็ว ไปด้วยไปด้วย ไปถ่ายทางขึ้นหน่อย ไปด้วยโน่นไปถ่ายทางขึ้นหน่อย เอาไปเลย เร็วเร็ว เดี๋ยวไม่ทันเขาเร็ว ล้มเลยนะ โดน